บรรยากาศเช้าในวันนี้สดชื่นกว่าทุกวัน โดยเฉพาะเด็กๆในกลุ่มเปิดประตู๋ดูประเพณีตานข้าวใหม่ น้องกับเพื่อนๆโรงเรียนบ้านสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง กำลังเตรียมตัวกันอย่างขะมักเขม้น โดยวันนี้พวกเราขอขยันผิดปกติ เพื่อจะย้ายห้องเรียนประวัติศาสตร์ไปสู่ทุ่งนาที่แสนกว้างใหญ่ของหมู่บ้านสบป้าด
ประเพณีตานข้าวใหม่ เป็นประเพณีที่ทำกันหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าว คือวันเพ็ญเดือนสี่ เดือนมกราคม เรียกว่าซีเป็ง ตามความเชื่อที่ว่าหากตานข้าวใหม่แล้วจะทำให้กินบ่หมดจกบ่เปียง ซึ่งหมายถึงจะมีข้าวกินจะมีข้าวใช้ตลอดปี นอกจากนี้เมื่อมีข้าวใหม่แล้ว จะเกิดขึ้นจึงทำให้ตนนึกถึงการตอบแทนคุณบิดามารดาพระสงฆ์รวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่ การบูชาจึงเกิดเป็นประเพณีตานข้าวใหม่ขึ้น โดยที่ชาวบ้านจะเริ่มทำนากันในเดือนสิงหาคม และรอจนถึงเดือนตุลาคมก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าว พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ตากข้าวไว้รอประมาณ สองถึงสาม วันจึงนำข้าวมาตีได้ ส่วนข้อมูลที่พวกเราได้มาจากคนในชุมชนหมู่บ้านสบป้าดนั่นเอง ในอดีตอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่คือ อาชีพของการทำนา หลังฤดูของการเก็บเกี่ยวข้าว ชาวบ้านจะนำข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวไปตาน จึงได้เกิดประเพณีตานข้าวใหม่ขึ้น โดยชาวบ้านแต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันเช่น บางคนเชื่อว่าหลังการตานข้าวใหม่ เมื่อปลูกข้าวอีกครั้งจะทำให้เมล็ดข้าวให้ผลผลิตมากขึ้น หรือบางคนก็มีความเชื่อว่าเมื่อตนเองตานข้าวใหม่แล้วจะส่งผลให้กินบ่หมดจกบ่เปือง หมายความว่าจะมีข้าวกินจะมีข้าวใช้ตลอดปี ในปัจจุบันได้มีความเกี่ยวข้องกับประเพณีตานข้าวใหม่ในหมู่บ้านสบป้าด มีความสัมพันธ์กับ
ถ้าเขาตำ
ชาวบ้าน
อืมเกี่ยวมือล่ะ
ในเฉพาะกลุ่มของ
เจ้าเกี่ยวมือ
ชาวบ้านที่
อ๋อ
ถ้าเขาตำเขาก็
ยังยึดอาชีพทำนาอยู่เท่านั้น
เขาใจหัวพัก
ในสมัยก่อนยังไม่มีเทคโนโลยีเข้ามา
ตำสอนเหมาะ
จึงทำให้ผู้คนสัญจรไปรับจ้างที่อื่นยาก หลังการเก็บเกี่ยว ชาวบ้านจึงนึกจะตอบแทนบุญคุณที่มีต่อบ ผู้มีพระคุณ จึงเกิดประเพณีตานข้าวใหม่ขึ้น ปัจจุบันได้มีการปฏิบัติน้อยคน อันเนื่องมาจากการทำนาลดน้อยลง ผู้คนทำอาชีพรับจ้างกันมาก และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ผู้สืบทอดน้อย มิหนำซ้ำ ผู้ให้การสืบทอดยังคิดว่าประเพณีตานข้าวใหม่ไม่มีความสำคัญ อาจจะตรงประเด็นบ้างไม่ตรงประเด็นบ้าง แต่ก็สนุกดี พวกเราคิดว่าอีกไม่กี่ปีในวันข้างหน้า ประเพณีตานข้าวใหม่จะหายไปตามกาลเวลา ถ้ายังไม่มีผู้สนใจที่จะสืบทอด ตกบ่ายเข้าไปในหมู่บ้าน ไปสัมภาษณ์สิ่งที่เกี่ยวกับประเพณีตานข้าวใหม่ จากพ่อกำนันแก้ว เป็นกำนันมา ยี่สิบ ปีแล้ว และได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ในชุมชน เช่น อาชีพในชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และพากันไปพูดคุย ซักถาม สัมภาษณ์พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยในหมู่บ้านอีกหลายหลังคาเรือน เพราะพวกเรายิ่งคุยยิ่งสนุก จากประเพณีตานข้าวใหม่ ก็โยงใยสู่เรื่องต่างๆอีกมากมาย จนไปถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองโน่นแน่ ก็ยิ่งสงสัยใคร่รู้ไปเรื่อยๆ เหล่าแม่อุ๊ยพ่ออุ๊ยก็พลอยมีความสุขที่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกเราฟัง อาจจะตรงประเด็นบ้างไม่ตรงประเด็นบ้าง แต่ก็สนุกดี จะพบอุปสรรคมากแค่ไหน พวกเราก็ไม่ท้อและขอสู้ต่อไป พวกเราจะพลาดไม่ได้ที่จะไปสัมภาษณ์หลวงปู่กวนค่ะ เพราะท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านสบป้าดมานานแล้ว
เจื้อว่าจะใดเขาถึงมาตาน
บุญไว้เพื่อสร้างสมคุณงามความดี
น่าเสียดายที่ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องกลับ แต่ความจริงในใจของพวกเราไม่อยากกลับเลย แต่คงต้องไปเพราะว่าหลวงพ่อท่านจะจำวัดแล้วค่ะ การพูดคุยสัมภาษณ์สอบถามในครั้งนี้ พวกเราได้รับประสบการณ์อันมีค่ายิ่ง เมื่อก่อนคิดว่าแม่อุ๊ยใจร้ายและดุ แต่พอมาได้พูดคุยสัมผัสด้วยแล้ว กลับรู้สึกว่าไม่น่าเสียเวลาไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เลย การมาพูดคุยอย่างนี้ทำให้ได้รู้จักประวัติของหมู่บ้านของเรา สถานที่ต่างๆมากขึ้น ทำให้พวกเราได้รู้สึกว่าเหมือนมีเครื่องมือ ช่วยย้อนเวลาทำให้ยิ่งคุยยิ่งสนุก ถ้าเปลี่ยนหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของพวกเราเป็นพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยมาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังก็คงจะดี บทสรุปของประเพณีตานข้าวใหม่ ผ่านการสะท้อนมุมมองของพวกเรา การมีประเพณีตานข้าวใหม่นี้ ทำให้พวกเราเห็นความสำคัญของอาชีพชาวนาค่ะ ซึ่งความจริงแล้ว อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่พวกเราไม่ต้องไปอาศัยนายจ้าง เราทำนาเราก็มีข้าวกิน แถมเรายังได้ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ พ่อแม่พี่ป้าน้าอา ด้วยการตานข้าวใหม่ให้ ซึ่งเป็นการแสดงน้ำใจในแบบของชาวไทยโดยแท้ แต่ทั้งหมดของประเพณีตานข้าวใหม่นี้ ได้แฝงไปด้วยความรู้สึก ความสัมพันธ์ ความรัก ความห่วงใยของคนในครอบครัว ในชุมชนเดียวกันที่อดีตมีความห่วงใยกัน ซึ่งต่างจากในปัจจุบันที่มีความสัมพันธ์เหล่านั้นค่อยๆจางหายไปค่ะ
สำหรับความรู้สึกในใจของผมนี่นะครับ ผมแต่ก่อนนี้ผมก็คิดว่าประเพณีตานข้าวใหม่นี่นะครับ บ่ ผมบ่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นจั่งใด แต่พอผมมาได้ทำงานเกี่ยวกับยุววิจัยในเรื่องของตานข้าวใหม่นี่ ยะผมรู้แล้วก็รักแล้วก็อยากที่จะสืบทอดต่อไปครับ
ค่ะ สำหรับหนูได้ภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ทำยุววิจัยเป็นประโยชน์แก่หนูและหมู่บ้านหนู หนูได้ไปเผยแพร่ค่ะ
หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เผยแพร่ประเพณีตานข้าวใหม่และได้ทำประวัติศาสตร์ของบ้านสบป้าด
ค่ะ ตั้งแต่ที่หนูได้ไปทำยุววิจัยและได้ลงพื้นที่ไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน เปิ้นก็ให้ความร่วมมืออย่างดี และหมู่หนูก็ตั้งใจกันทำที่ว่าจะยะให้หนังออกมาอย่างดี และหมู่หนูก็ภาคภูมิใจที่ว่าหมู่หนูยะได้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วย ขอบคุณเจ้า
ข้อคิดจากพวกเรา จากการสัมผัสการทำงานที่ผ่านมา พวกเราไม่อยากคิดเลยว่า ถ้าวันหนึ่งเศรษฐกิจของไทยตกต่ำ ภาคอุตสาหกรรมลดการผลิต แรงงานถูกเลิกจ้าง แล้วเกิดไม่มีที่มาเป็นสุดท้าย